ข่าวแรกของเรามาที่ความคืบหน้าของคดี Forex ทรี ดี นะคะ ที่ล่าสุดวันนี้ทาง DSI เนี่ยได้มีการเรียกผู้ต้องหาดาราอักษรย่อปอป่าเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านดีเจแมนแล้วก็ใบเตยค่ะ ก็ได้ขอเลื่อนการยื่นหลักฐานเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแทนค่ะ วันนี้นะคะ DSI เนี่ยได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาคดี Forex ทรี ดี เพิ่มเติม หก คนสุดท้ายค่ะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับ ดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน ที่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้นะคะ พร้อมเผยความคืบหน้าเรื่องดีเจแมนแล้วก็ใบเตยค่ะ ได้มีการยื่นคำร้อง ขอเลื่อนการยื่นหลักฐานจากวันที่ สามสิบ กันยายน เป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมแทนค่ะส่วนดาราเอ่อดาราชื่อดังอักษรย่อปอปาที่ตกเป็นข่าวนะคะ พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกครั้งที่สองมารับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งรอวันที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ โดยขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วก็รายละเอียดใดๆนะคะ ทางด้านกรณีของกระทิงขุนณรงค์เนี่ยก็ยังไม่ได้เรียกกระทิงมาโดยตรง แต่เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำก่อนค่ะ ทั้งผู้ร้องทุกข์แล้วก็คนที่เป็นดาวไลน์ของกระทิงนั่นเองค่ะ